ทราบไหมคะว่าทำไมเราถึงไม่ควรซื้อยาหยอดตาเอง สวัสดีค่ะแพทย์หญิงนีรุชาวิชัยบุญนะคะ จักษุแพทย์ประจำคลินิกตาศรีราชาค่ะ สิ่งที่หมอตาทุกคนกลัวนะคะ เวลาซื้อยาหยอดตามาหยอดเองก็คือสารต้านการอักเสบสเตียรอยด์ที่ผสมในยาหยอดตาค่ะ ถามว่าหยอดสเตียรอยด์แล้วเกิดผลเสียอะไรบ้างสำหรับผลเสียระยะสั้น บางครั้งเรามีอาการเจ็บตาเคืองตาคันตาตาแดง ซื้อยาหยอดตามาหยอดเองก็ยาสเตียรอยด์ซึ่งมีฤทธิ์กดภูมิคุ้มกันของร่างกาย อาจจะทำให้การติดเชื้อเล็กๆน้อยๆลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ บางคนถึงขั้นสูญเสียการมองเห็น หรือว่าโชคร้ายกว่านั้นอาจจะสูญเสียดวงตาถึงขั้นต้องเอาตาออกก็มีค่ะสำหรับผลเสียระยะยาวนะคะ บางคนซื้อเอง ยาหยอดใช้ได้ดี หยอดแล้วสบายตาตาหายแดง ถามว่าผลในระยะยาวจะเกิดอะไรขึ้น อย่างแรกก็คือเป็นต้อกระจกจากการหยอดยาสเตียรอยด์ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือต้อหินค่ะ คนที่เป็นต้อหินน่ะจะไม่มีอาการ พอเวลามีอาการแล้วเนี่ยแปลว่าเป็นเยอะแล้ว หรือเกือบบอดแล้ว ซึ่งที่สำคัญต้อหินรักษาแล้วไม่หายขาด รักษาแล้วดีขึ้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นหากมีอาการเล็กๆน้อยๆ ถ้าเป็นไปได้ควรพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจค่ะ ถ้าหากท่านโชคดีได้ยามาที่ไม่ใช่ยาสเตียรอยด์จากการซื้อยาหยอดเอง บางครั้งหยอดไปไม่ถูกกับโรคหยอดไม่หายเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลานะคะ